สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องคทา แหล่งรวมพระบ้าน EP ที่107แล้วนะครับ เราเดินทางถึง107 EP แล้วพี่ๆวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆเรามีไม้พี่ๆชมทั้งหมด20รายการ สวยๆทั้งนั้นเลยครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์063 4789 454ได้เลยนะครับพี่ๆหรือจะไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์063 4789 454ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับพี่ๆไม่เก็บเงินปลายทางครับผม พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่1ดีกว่าครับรายการที่1ของเราจะเป็น นี่ครับเป็นอินกอดกันบนหลังช้างครับตรงนี้เป็นอินกอดกันบนหลังช้าง เป็นศิลปะเก่าเลยนะครับตรงนี้เนื้อสำริดนะครับตรงนี้ นี่ครับอินกอดกันบนหลังช้าง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย
Ojejku.
นี่ครับสวยอย่างนี้แล้วนะครับ เก่าๆไว้นะครับตรงนี้ ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยนะครับ รายการที่1อีดกอดกันบนหลังช้างองค์นี้เอาไปในราคา700บาทครับ700บาทเลย700บาทครับ700บาทครับเก่าสวยอย่างนี้เลยนะครับรายการที่1ครับองค์นี้อินกอดกันบนหลังช้าง ต่อไปรายการที่2รายการที่2จะเป็นพ่อเปิดตัวผู้ครับตรงนี้เป็นพ่อเปิดตัวผู้ นี่ครับเป็นพ่อเปิดตัวผู้นะครับตรงนี้เป็นผู้ชายเลย นี่ครับพ่อเปิดผู้ชาย นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย รายการที่2พระเป๋อตัวผู้ชายองค์นี้เอาไปในราคา600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยแบบนี้นะครับรายการที่2ครับตรงนี้พระเป๋อตัวผู้ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยเก่าๆนะครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่3รายการที่3จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับตรงนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิม8รอบ นี่ครับเหรียญหลวงปู่ทิม8รอบสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทิม วัดละหาดไร่จังหวัดระยอง ปี2518ครับตรงนี้ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย รายการที่3เหรียญหลวงปู่ทิม8รอบองค์นี้เอาไปในราคา500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยแบบนี้นะครับ ต่อไปรายการที่4รายการที่4จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินขวัญถุงครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินขวัญถุง นี่ครับเป็นเหรียญกระไหลทองครับตรงนี้ เหรียญพ่อเงินขวัญถุงกระไหลทอง นี่ครับหลวงพ่อเงิน สวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเหรียญขวัญถุง สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่4เหรียญหลวงพ่อเงินขวัญถุงองค์นี้เอาไปในราคา600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทพร้อมเลี่ยมไปสวยอย่างนี้เลยนะครับรายการที่4ครับตรงนี้ นี่ครับรายการที่4เลย ต่อไปรายการที่5รายการที่5จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับตรงนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขามาไดอิฐครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขามาไดอิฐ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ครับหน้าตาสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อแดง สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย รายการที่5เหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญนี้เอาไปในราคา500 บาท500 บาทเลย500 บาท500 บาทรายการที่5ตรงนี้เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับตรงนี้ นี่ครับ ต่อไปรายการที่6รายการที่6จะเป็นสีผึ้งหลวงพ่อทบครับตรงนี้เป็นสีผึ้งหลวงพ่อทบวัดชนแดน นี่ครับสีผึ้งหลวงพ่อทบวัดชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ครับตรงนี้ นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ข้างในเป็นอย่างนี้เลย แข็งมากเลยครับตรงนี้ ใครอยากดูข้างในทักมาหลังไมค์ได้นะครับตรงนี้ แข็งมากเลยต้องหาวิธีการเปิดก่อนครับตรงนี้ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะตรงนี้สีผึ้งหลวงพ่อทบ เอาไปในราคาเอาไป500 บาท500 บาทเลยตรงนี้500 บาท500 บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อทบวัดชนแดน นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่7รายการที่7จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษมครับตรงนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษม นี่ครับหลวงพ่อเกษมเขมโก จังหวัดลำปางครับตรงนี้ นี่ครับ สวยๆเก่าอย่างนี้เลยนะครับหลวงพ่อเกษม นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่7ล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษมองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทแบบนี้นะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษมครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย500 บาทครับ500 บาทรายการที่7ครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่8รายการที่8จะเป็นกระดูกแกะแม่นางกวักครับตรงนี้เป็นกระดูกแกะแม่นางกวัก นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆนะครับตรงนี้ เป็นกระดูกแกะแม่นางกวัก เป็นของเก่านะตรงนี้ นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่8กระดูกแกะแม่นางกวักองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้นะครับรายการที่8ครับตรงนี้ กระดูกแกะแม่นางกวัก ต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็นหนุมานหลวงพ่อสุนนะตรงนี้เป็นหนุมานไม้แกะหลวงพ่อสุนวัดสารากุล เป็นไม้แกะนะครับตรงนี้ นี่ครับเป็นหนุมานไม้แกะหลวงพ่อสุน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่9หนุมานไม้แกะหลวงพ่อสุนวัดสารกุลองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้นะครับรายการที่9ครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่10รายการที่10จะเป็นพระนาคปกครับตรงนี้เป็นพระนาคปก เป็นเนื้อชินนะตรงนี้ชินตะกัวเลย เป็นพระนาคปกชินตะกัวครับตรงนี้ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่10พระนาคปกเนื้อชินตะกัวองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่11 11จะเป็นงั่งตาแดงครับตรงนี้เป็นงั่งตาแดง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับงั่งตาแดง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่11งั่งตาแดงองค์นี้เอาไปในราคา500 บาท500 บาทเลย500 บาท500 บาทสวยแบบนี้นะครับ นี่ครับงั่งตาแดง นี่ครับ ต่อไปก็12 12จะเป็นปิดตาถักเชือกครับตรงนี้เป็นปิดตาถักเชือกหลวงปู่เอี่ยมครับตรงนี้วัดสะพานสูง นี่ครับปิดตาถักเชือกหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย รายการที่12พระปิดตาถักเชือกหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทกับ500 บาทเลย500 บาทกับ500 บาทส่วนนี้นะครับรายการที่12ครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่13 13จะเป็นพระกิ่งก้นทองครับตรงนี้เป็นพระกิ่งก้นทอง หลวงปู่ทิมครับตรงนี้ เป็นกิ่งก้นทองหลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่จังหวัดระยอง นี่ครับเป็นกิ่งก้นทองหลวงปู่ทิม นี่ครับแบบนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลยนะครับกิ่งก้นทองหลวงปู่ทิม นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่13พระกิ่งก้นทองหลวงปู่ทิมองค์นี้ เอาไปในราคา500 บาทกับ500 บาทเลย500 บาทกับ500 บาทรายการที่13พระองค์นี้พระกิ่งก้นทอง นี่ครับ ต่อไปรายการ14 14จะเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่เจือครับองค์นี้เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วครับองค์นี้ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับรายการที่14เบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทแบบนี้นะครับ รายการที่14ครับองค์นี้ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย ต่อไปกัน15 15จะเป็นง่างตัวเมียครับตรงนี้เป็นอีเปิดตัวเมียครับตรงนี้เป็นอีเปิดผู้หญิงครับตรงนี้เป็นอีเปิดผู้หญิง นี่ครับเป็นแม่เปิดตรงนี้ เป็นแม่เปิดผู้หญิงเลย นี่ครับแม่เปิดผู้หญิงสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นงานเก่าครับตรงนี้ รายการที่15แม่เป๋อองค์นี้เอาไปในราคา600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทเสริมนี้นะครับรายการที่15ตรงนี้แม่เป๋อ เป็นเนื้อสำริดเก่านะตรงนี้ นี่ครับรายการที่15ตรงนี้ ต่อไปรายการที่16 16จะเป็นกำไลหลวงพ่อสุขครับตรงนี้เป็นกำไลหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับตรงนี้ นี่ครับเป็นกำไลข้อมือเก่าเลย หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ หลวงปู่สุข นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่16กำไลเก่าหลวงปู่สุของค์นี้กำไลตะกรุดเก่าองค์นี้เอาไปในราคา700บาทครับ700บาทเลย700บาทครับ700บาทสวยไหมครับ รายการที่17ครับตรงนี้กำไลหลวงปู่สุขครับตรงนี้ กำไลตะกรุดหลวงปู่สุข รายการที่16ครับตรงนี้ รายการที่16เลย700บาทครับ700บาท ต่อไปรายการ17จะเป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมครับตรงนี้เป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นี่ครับ17เป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นี่ครับเป็นงานถักเชือกเก่าๆนะตรงนี้ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย เป็นงานถักเชือกเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย รายการที่17ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยววัดสะพานสูงองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้นะครับรายการที่17นะครับองค์นี้ นี่ครับรายการที่17ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ต่อไปกัน18จะเป็นอีเป๋อครับองค์นี้เป็นงั่งเป๋อครับองค์นี้เป็นงั่งเป๋อเลย นี่ครับเป็นสองหน้าตรงนี้ ข้างหน้าเป็นผู้ชายข้างหน้าเป็นพ่อเป๋อ นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นงั่งละเป๋อนะครับตรงนี้ ข้างหน้าเป็นพ่อเป๋อข้างหลังแม่เป๋อครับตรงนี้ นี่ครับ สวยๆสวยๆอย่างนี้เลยหายากๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย หายากๆครับตรงนี้นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ อีเป๋อพ่อเป๋อนั่งงั่งองค์นี้เอาไปในราคา700 บาทครับ700 บาทเลย700 บาทครับ700 บาทส่วนนี้นะครับรายการที่18ครับตรงนี้ มีอีเป๋อสองหน้าครับตรงนี้ มีแม่เป๋อพ่อเป๋อครับตรงนี้ รายการที่19รายการที่19จะเป็นพระกิ่งปาวเรศห่มคุมครับตรงนี้เป็นพระกิ่งปาวเรศห่มคุม นี่ครับเป็นกิ่งปาวเรศห่มคุมในส่วนนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นกิ่งปาวเรศห่มคุม นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นพระกิ่งปาวเรศห่มคุม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่19พระกิ่งเปาวเรศห่มคุมองค์นี้เอาไปในราคา700 บาทครับ700 บาทเลย700 บาทครับ700 บาทสวยแบบนี้นะครับรายการที่19ครับตรงนี้ นี่ครับเป็นสวยแบบนี้เลย ต่อไปรายการ20 จะเป็นพระสุมจิกครับตรงนี้ เป็นพระสุมจิกกุวัดราชบุรณะอยุธยาครับตรงนี้ กุวัดราชอยุธยาเลยเป็นเนื้อชินนะตรงนี้ พระสุมจิก นี่ครับเป็นพระซุ้มนี้เลย เป็นเนื้อชินตะกั่วตรงนี้ นี่ครับเป็นพระซุ้มจิก กุวัดราชบุรณะครับตรงนี้ จังหวัดอยุธยา นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้เลย รายการ20พระซุ้มจิกกุวัดราชบุรณะองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป600 บาท600 บาทเลย600 บาท600 บาทรายการ20ครับตรงนี้ นี่ครับ รายการ20เลยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็จบแล้ว20รายการที่นำมาพี่ๆชมกันในวันนี้พี่ๆท่านไหนสนใจอยากรู้ไหนเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์063 4789 454ได้เลยนะครับพี่ๆ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์063 4789 454ได้เลยนะครับพี่ๆแอดเข้ามาสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคากันได้นะครับ องค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับพี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆสำหรับคทาแหล่งรวมบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ